เดิมพันสามแต้มแรกมาดามแป้งอัดฉีดทีมชาติไทยแต้มละล้านชนะคีร์กิซได้สามล้าน มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยร่วมให้กำลังใจแข้งทีมชาติไทย ด้วยการโฟนอินจากประเทศไทยมาอัดฉีดระหว่างประชุมทีม โดยมาดามแป้งอัดฉีดแต้มละหนึ่งล้านบาทในเกมประเดิมสนามเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ทีมชาติไทยพบคีร์กิสถานวันที่ สิบหก มกราคม หกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เวลาประเทศไทย ดูบอลสด พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ซึ่งหากทัพช้างศึกเอาชนะได้ในนัดนี้จะรับเงินอัดฉีดก้อนโต ทันที สามล้านบาทสำหรับช้างศึกไม่เคยเอาชนะคู่แข่งในศึกเอเชียนคัพรอบสุดท้ายในนัดประเดิมสนามได้เลย ก่อนเตรียมพบกับคีร์กิสถานทีมอันดับ เก้าสิบแปด ของโลก ซึ่งล่าสุดในส่วนของมาดามแป้ง ผู้จัดการทีม ก็ปลุกขวัญและกำลังใจเต็มที่หลังอัดฉีดแต้มละ หนึ่งล้านบาทเท่ากับว่าชนะ สามล้านบาท ให้กับทีมงานสตาฟโค้ชและผู้เล่นทั้ง ยี่สิบหก คน สำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยเตรียมลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกลุ่ม เอฟ พบกับ คีร์กิสถานเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และ ที สปอร์ต เจ็ด ร่วมเชียร์ทัพช้างศึกเช็คช่องทางดูบอลไทยสดถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนคัพไทยคีร์กิสถาน วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย สนามอับดุลลาบินคาลิฟาสเตเดียม ประเทศกาตาร์ ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี สามสิบหก เอช ดี และ ที สปอร์ต เจ็ด เกมนัดนี้ทีมชาติไทยจะสวมชุดแข่งสีน้ำเงิน ลงสนามแข่งขัน ลุ้นคว้าชัยประเดิมสนามฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอฟ